ถ่ายอยู่ปะนะ
กำลังจะออกไปข้างนอกกัน ปึ๊บ จะให้ดูเมือง ปึ๊บ อันนี้ก็คือเป็นบ้าน ที่เราพักอยู่นะคะ เป็นบ้านของปิ่มกับไม้ ซึ่งเป็นน้องเขยกับน้องสาว เมืองนี้ชื่อเมืองอะไรนะ คาราบาเซสใช่ไหม คาราบาเซส เป็นเมืองที่เอ่ออยู่บนภูเขา ปึ๊บ นี่บ้านนะคะ สวยงามมาก นี่คือเส้นทางที่เรากำลังจะไปกัน เรามีโชเฟอร์ขับรถ ดีแล้วค่ะที่ดิฉันนั่งข้างหลังเลยฉันกลัว ถ้าเกิดนั่งข้างหน้าดิฉันจะคอยเบรกตลอดเวลานะคะ ว้าว สวยมากเลย อืม ไปเที่ยวในเมืองกันนะคะ จะพาไปไหนนะคะโซเฟอร์
Asian market, Vietnamese market.
Asian Market เรากำลังจะไป Asian Market Thai Market กัน
Thai market ชื่อไซงอนชื่อไทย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 ว่าอะไร
อืม
ไซงอน
ไซงอน อ๋อ ตลาดเวียดนามเหรอ?